สวัสดีครับ นี่จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน ปีนะครับผมพศให้เป็นคริสตศักราช ซึ่ง EA เนี่ยในการจะ backtest หรือว่าทำ optimization นะครับ ซึ่งพื้นฐานเลยโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมนอกนะครับ มันจะ test ด้วยลักษณะที่เป็นพศ เป็นปีไทยแบบ พฤษภาคมอะไรเงี้ย 2563 อย่างเงี้ย มันจะ test ไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเครื่องเราเลยให้เป็น United States ก่อนนะครับ โดยวิธีการเปลี่ยน ให้ไปที่Start นะครับ อันนี้ผมเป็น Windows 8.1 นะ แต่เหมือนกันนะครับ Windows 10 ก็หาเหมือนกันนะครับ Control Panel นะครับ Control Panel ให้เข้าไปที่ Region นะครับ Region ตัวอันแรกเลยนะครับ Format ให้เราเลือกเป็น English United States นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นไทยนะครับ ให้เราเลือกเป็น English United States แล้วพวก date พวกวันอะไรพวกนี้มันจะตั้งเองนะครับ เราก็กด apply แล้วก็โอเคไป นะครับ แล้วก็ทำการปิดโปรแกรม MT4 แล้วก็เปิดใหม่นะครับ มันก็จะทำให้ ได้ เป็นแบบนี้นะครับ แบบผม นะครับ ก็จะสามารถทำการรัน EA ได้ แต่ถ้าหากว่า EA ใคร เครื่องใคร MT4 ที่จะมาหาการ backtest optimization เปิดมาครั้งแรกแล้วมัน Visual Mode หาย มันจะเป็นทรงนี้นะครับ ที่เจอผมเจอบ่อยๆเลยนะครับ ให้ยืดมันขึ้นนะครับ ยืดขึ้นมันจะเห็น Visual Mode นะครับ ให้ติ๊กไปที่ Visual Mode Visual Mode เนี่ยก็คือวิธีการโชว์การ backtest ในขณะที่ กราฟวิ่งไปด้วยแล้วเราก็เห็นไปด้วยนะครับ ผมโชว์กันไปเลยแล้วกันตอนนี้ เนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่ามันซื้อมันขายยังไงนะครับ ก่อนรันจริงนะครับ ก็แนะนำให้มาทำการ backtest เพื่อดูอะไร ก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการรันไปเราก็สูญเสียเงินนะครับ เราก็ควรที่จะมา backtest อะไรก่อนประมาณนี้เพื่อดู logic ของเรานะครับ ก็ stop stop ปุ๊บมันก็จะเห็นนะครับว่า ไอ้นี่ตัดลง buy ตัดขึ้น sell อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ มันก็เวลาเรากด stop เนี่ยมันก็จะโชว์ indicator นะครับ ถ้ามันอยู่ใน time frame นั้นน่ะ เราก็สามารถที่จะดูได้เลยว่ามันทำตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการเปลี่ยน วันที่แล้วก็เรื่องของการ ทำ Visual Mode ดึง Visual Mode ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ